วายครับแล้วสเปรย์ข้ามไปตรงนี้ Julio โอ้โห
เก็บ 2
3ความมั่นใจมา
เมการอส
3ไหม มีเนินบังอยู่
ยังไงครับ Julio โอ้ทั้งบูทั้งบุกได้
เฮ้ย
ได้ยิน เสียง
หมดเลยนะตรงนี้
Always do it on my own, so I gotta get through it.
จูเลียอีกหนึ่ง
เกมงาน
จู
And the
เรียบ
ริ เก็บ
only thing I know is to
ร้อย
3
love what I'm doing.
ครับผมและดูฮะลง นานไปได้ท่านปู
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ชิวเหมือนกันครับกระจายพื้นที่เข้ามา เรื่อยๆครับผมจากทัวร์นาเมนต์ยังอยู่ นะตรงนี้สำหรับเพอร์มูดเป็นอีกหนึ่งเกมที่
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
เขาเข้ามา top 4 อีกแล้ว
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong.
สามารถชุบกลับขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งนะตรงนี้
ครับผม
พอ 2ไป 3เนี่ยขึ้นบนถูกไหมฮะ
แต่ไม่ได้คิวเลย ครับ
โอ้แล้วก็ลงล่าง2เฟสติด3 4แล้วก็4 5นะครับ
โอ้แล้วหมูมาจังหวะนี้โดนยิงจาก2ทีแล้วหลังเปิดแล้วนี่ฮะเอสซีเบนครับไปได้ใจกูล้อมน็อกดาวน์ไปก่อนครับ
ระเบิดลูกนี้จะไปล้าช็อตครับผมสำหรับ
ครับผม
เฮ้ย
ทีอารีนาโอ้โห
แล้ว 47จะทำเลยฮะตรงนี้
โอ้เหมือนรู้ว่าเหลือ2คนหรือเปล่าครับแบบนี้
โอ้โหยัดมา
ไม่เอา
เรียบหนึ่ง
เรียบร้อยครับ
เอาฮะเหลือเจมคนเดียวครับตอนนี้แถวเรา
ใช่ครับผม
เช่นเดียวกันกับทางด้านของชาร์เปอร์เหมือนกันนะทางด้านบน
ครับ
ตีน้อยคนเดียวครับและเป็นบุรีรัมย์ที่ล็อกอยู่ครับ
กาเบตโดนเข้าทำอะไรครับจากอาร์มอรี่เกมมิ่งและข้างหลังของ AG ยังมีอินฟินอยู่อีกหนึ่งทีม
ครับ
ครับผม
พิเศษโปขึ้นสูงไม่ได้กันแล้วลายนี้ได้ยินเสียงสเปรย์2กระบอกน่าจะล่วงแล้ว
โอ้โห
JKR ทำได้ครับผมโอปอนเอาไป
ไม่พลาดนะผมช็อตนี้ลากไปอย่างรวดเร็วแล้วอ้าวหมูสะเต๊ะไปได้หน้าโอปอนมาแทนนะผม
ลากลงรถ
ค่อยๆเคาะค่อยๆเล่นนะตรงนี้
ใช่ครับผม
เฮ้ยเห็นรถ
โอ้แล้วนอนข้างรถไม่
ไม่เห็น หรือเปล่า
เช็คอีกทีหนึ่ง
นี่ไง
เช็คแล้วระเบิดเด้งซ้าย
เฮ้ยไหลซ้ายพอดี
โอ้โหระเบิดมันหยุด
นี่
อุ้ย
ไง
ปาแบบปาให้ระเบิดไหล
เฮ้ยโอ้โหโยชิช็อตนี้
ไม่โดนเลยครับผม
และโดนสวนน็อก้
แล้วโดนสวนอุ ย
ถามจริงโยชิ
โอ้โห
โอ้ช็อตนี้ฮะพลาดครับโยชิมิบุรี
โอ้ช็อต มีโอกาสได้ยิงก่อนนะแต่ว่าวัดสุดไปหน่อยฮะ
ครับผม
ขับรถเข้ามาติดขอบวงด้านบนนะอีก30วิครับวงเฟสที่6 12ทีมครับ37 Arrive
ครับ
กาเบตรอรับอยู่แล้ว MSC มาอีกหนึ่งฝั่งโอ้โห ค่อนข้างแน่นเลยครับมุมนี้
ใช่ครับโอ้แต่พื้นที่โล่งมากเลยนะตรงนี้ต้องมีก้อนหินกำบังไปก่อน
ใช่ครับ กลายเป็นว่าเพอร์เพลมูดยิงฟรีหมดเลยนะแบบนี้
ใช่ไฮกราวครับ
ใช่ครับ
โอ้เราเห็นแล้วไกลๆโอ้โหแต่ว่าขึ้นหลายคนเกินนะตรงนี้ถ้าวัดเนี่ยมีโอกาสโดนสวนนะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับอ้าวมากอนครับไปโดนปูชีวันน็อกดาวน์ลงไปก่อน
เอาละ
โอ้มุมกาเบต
มุมไหนเอ่ย
ใน
อ๋อ
บ้านหลังเล็กๆครับโอ้แล้ว MSC โดนกดจากเพิร์มูดโอ้ยครึ่งหลอดครับจังหวะนี้
ครับ
วงดีลงล่างแล้วเดเทดเหมือนจะยังอยู่ได้นะ
ครับ
ใช่เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหวงเด แฟนกันวันเดียว
คืออันนั้นแฟนเดย์ครับผม
โอ้ ครับผมขอบคุณ
กาเบตน้ำตาไหลอะช็อตเนี้ย
ใช่ตำแหน่งของเดเทดเก่าเลยตั้งแต่เฟสที่2เดเทกาเบตนะครับ
ครับผม
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงนะวงครับ
ใช่
โอ้ดีสุด
ล่าง 3เฟสติดนะครับบอกให้อันนี้
เอาบุรีรัมย์ครับผมอาศัยจังหวะนี้นะมูฟก่อนครับแต่เอ้า
เอา
ไปชนกันเอง
อ้าวอุบัติเหตุครับ
โดนอีกแล้วเอ็ดดี้บอกโดนอีกแล้ว
อุบัติเหตุครับผม
แล้วเอ็ดดี้โดนบ่อยสุดแล้วไอ้ทีมตอนนี้
โอ้โห
โอ้โหยังอุ้ยแต่ position ของบุรีรัมย์ถือว่าสวยอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่จังหวะที่ชัยวัฒน์อย่างนี้ฮะต้องไหลเข้ามาเนี่ย อาจจะมีโดนบ้างเหมือนกันนะบุรีรัมย์
ลำพูนครับเหลือคนเดียวฮะตั้งแต่ต้นเกมครับ
ครับ
แล้วตีน้อยมามุมนี้เรียบร้อยครับเป็นชัยวัฒน์ครับผมเก็บไปฮะ
แล้วเขาเช็ค ครับ
2 คิว จูริโอครับผมโอ้โรก้าเหมือนกันนะฮะ
โอ้ดาเคลลี่เปิดหัวเกมในนายครับ AWM ช็อตนี้แล้วเก็บโดยจ๊อบแจ๊บชัยวัฒน์เหลือ2คนครับ
ครับ
ครับผม
อูแล้วมูฟมากลางวงเลยครับเออมูด
โอ้สวยเลยนะแต่ว่าต้องดูครับว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยมีใครเล็งถึงตรงเพอร์มูดหรือเปล่านะเอ็ดดี้ครับพยายามจะสวนใส่ทางด้านของชัยวัฒน์นะแต่มุมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
แต่ชัยวัฒน์จะลงยังไงระเบิดมาลูกนี้หูยแล้วมากอนไปน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งครับเอจีขยับลงมาตรงนี้จะปิดกล่องทางด้านของกาเบตหรือเปล่า
ใช่ครับผม ใช่จากไมกาลอสเดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้นะผู้ชมฮะเหลี่ยมสวย
ถึงหรือเปล่าถึงโอ้โ
ถึง
โอ้โหพอดีคำเลยฮะตรงนี้
ห
อีกลูกยัดไป เรียบร้อยลำพูนไปก่อนอันดับที่11ครับผมโดยโอเรียมปัสส่วนเอจียังน็อกดาวน์อยู่ฮะพีเซโปสามารถชุบได้
เรียบร้อย ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ไหวแล้วฮะไหลตาไปก่อนหนึ่งวาเชส
ระเบิด อีกลูกหนึ่ง ยังไงนี่ไง มาแถมแล้วนี่มาสุลิกไปได้โคนาซี่ครับผมแม่ปาระเบิดจนได้ฮะ โอ้ชัยวัฒน์มาเรื่อยๆเหมือนกันแล้วสุดท้ายอาร์มรี่เกมมิ่งไม่ไหวครับ มาเกลอสนะครับผม
ครับ
ได้ไป1แล้วก็เจ้าแมนได้ไป1ครับโอลิมปัสไปโดนทางด้านของอาริมิเต็ดน็อกดาวน์ครับเหลือคนเดียวฮะสำหรับชัยวัฒน์แล้วเมกาลอสยังไม่จบครับผมไปได้ทางด้านของโยชิมิบุรีฮะโอ้จากทางด้านบนไฮกาวครับผมน็อกดาวน์ไม่พักเหมือนกันนะตรงนี้
โอ้ย โอ้ Julio first shot ดีมากเหลือ14 HP ครับผมไซเอ็มทีวาย
และ หมวกปิวเลยครับ
แล้วหยอด nade มาหิวฟีดไม่ขึ้นจุยลงมาแล้วมาก่อนเก็บโยเชียวจะเกมไปแถมจัดโมเมนต์น็อกดาวน์เดินปันไหลตายไป
โอ้โห
ใช่ครับ
เหลือ2คนที่ยืนอยู่ครับโพมูตอนนี้แล้วซิซี่ครับไม่ได้มากอสอีกหนึ่ง
โอ้มังกร
น็
น็อกครั้งที่3แล้วมากอน
โอ้ โห
อกไม่พักเลยครับผมแล้วเมกาลอสไปได้สไตล์จีฮะ
โอ้กลายเป็นว่ามุมนี้เพอร์มูดเล่นยากจัดแล้วเมกาลอสโดนซ้ายมา
ครับผมต้องปั๊มยาก่อนฮะ
กดเขาได้ก็จริงนะแต่ก็โดนกดจากในเมืองเหมือนกัน
แล้วตรงนี้ชัยวัฒน์
แต่วัดรอดยาก
เหนียวจัดครับ
เฮ้ยระเบิดใคร
เหมือนจะเป็นของ
ขึ้น
นี่เรียบห
เรียบหู
เรียบร้อยโอ้ดังแค
ูย
ยเสียงอย่างแน่น
รี่
อ่ะเบาะแปะไม่ได้ใช่ไหมจัดให้เลยครับตรงนี้
โอ้แล้วจะเดินเคลียร์ครับตรงนี้เจมเอาแล้วฮะแต่ว่าแหมเหมือนโดนเคาะมาจากไกลๆ 4-7
ครับผม
ครับผม
กระจายกันอยู่นะยังไม่ได้ตามมาเคลียร์นะของเจมนะ
ครับ
แฮชแท็กออราว เอาฮะ กลายเป็นว่ามาขออยู่ด้วยก่อนนะตอนนี้ยังไม่เดินขึ้นนะ
ครับ
มีโอกาสลากไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นลูกซองแล้วเป็นพื้นที่แคบด้วยฮะ
โรเล็กซ์ครับ
เอาฮะมุมนี้
อุ๊ยเรียบร้อยลากไม่ได้เลยครับ
ลากไม่ได้
แอตแทกออราวจบอันดับที่8ไปครับมีเพียง1 kill ฮะจริงได้น็อกเยอะมากนะ
อืม
ใช่ใช่
ได้น็อกไป 3ครั้งครับผมแล้วเป็น 4-7 ด้วยนะที่ได้น็อกแล้วเมกาลอสครับผมไปได้ just moment ครับ
ครับ
จอบแจ๊บนี่ไงหลังจากที่เคลียร์ทางด้านบนเสร็จปุ๊บมาใส่ด้านของโนด้าต่อเลยฮะ
ครับ
ครับ
4-7 อะหรือว่า
หรือว่า
อะหรือว่า
เออ
หรือว่าแล้วเหรอ
อะหรือว่า
เท่ๆเหรอ
อุ้ยแล้วเข้าหัวมาดอกนี้
ไม่ใช่ อะหรือว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างที่ผมกับคุณอาร์ตคิดเหมือนกันหรือเปล่า
พูดเลย
เกมนี้
เอียดีน่าฟาล้อตัดจิกโยได้ แล้วซ้
ครับผม
โอ้โห
ำฟรีๆ SMTY ได้ก๊อตแมวมาแล้ว SMTY เก็บก๊อตแมวจากเกมไปจอบแจ๊บโดนน็อกอีกครั้งหนึ่งครับผมซิซี่
ไม่ง่ายแล้วครับผมตรงนี้ฮะ
หรือเดเทดเกมมิ่ง3ไก่ติดเวลติก้าระเบิดเก็บซิซี่ได้เข้ามาชาร์จอีอารีนามาท้ายอยู่แล้วดูดา
ใช่ครับผม
โอ้ย
เคลลี่เอจอใส่เอเกมนี้ดาเคลลี่เปิดมือจะจัดเลย6 kill ไปแล้วครับผม47
โอ้แล้วเดินยาวๆเลยนะแต่ว่านี่ฮะโดน
ใช่ครับ
damage มาแล้วเลือดเหลือ40เท่านั้นจะไหวหรือเปล่ามุมนี้ต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนจ๊อบแจ๊บยังนอนน็อกดาวน์อยู่ฮะ
ครับผม ครับ
เดเหรอ เดสามไก่เหรอวะ
ที่ผมเดานะคือ
เฮ้ย
หรือว่า
คืออะไรไม่รู้
จะเป็น 4-7 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ปาดข้างโดนจั่วขวาเรียบ หลบทัน
เรียบร้อยโอ้แล้ว
เรียบร้อย โอ้โหไม่ถึงฝันครับผมมาดีทั้งเกมมาแล้วโคนาตี้ครับไก่เอ็ดดี้ combo ส่งตาจีกับหมูเต้ไปโคนาตี้โดนสวนมาโดยโรเล็กเหมือนกันครับกาเบตก็ยังครบ3อยู่นะแต่ว่าเมกาลอสน็อกดาวน์ลงไปครับ
ครับ
ใช่ผม
โอ้คอร์สข้ามไปมาแล้ว3ทีมตรงนี้ฮะกาเบตเพร์ลมูดบุรีรัมย์ครับผมแต่โคนาซี่น่าจะชุบไม่ได้แล้วฮะ
เอาฮะ ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วเอ็ดดี้กำลังจะไหลลงไปเจอเออารีนาครับผม
ฟรี คูณ8มินิเคาะบรรจง1
ขวา
2 3ติดไฟไมที่เก็บ1เอ็ดดี้ฟอลโล่มาเก็บ 2แต่ตัวเองตายก่อนครับผม
ได้หนึ่งได้หนึ่ง และไม่ทันครับผมตรงนี้
ไม่ทันด้วย
เป็นหน้าของฟาลอสครับสวนมาเรียบร้อยเลยบุรีรัมย์จบอันดับที่6ไปครับ
ครับผม
แต่ว่าลากเข้าไปได้นี่คือบาดแผลสำคัญเลยนะสำหรับอีอารีนาครับ
เดเทดเกมมิ่งท่านผู้ชมครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ
เฮ้ย้
ยเอาระเบิดไปกินเลยครับผมข้างๆหน้าครับ
โอ้โหแต่ว่าเอเมชลบุรีก็เหลือครบ2เหลือครบ4เหมือนกันครับ
เฮ้ยกาเบตขึ้นที่3แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
คิวเยอะฮะ
เมสซี่
แล้วดูเพอร์เพิลมูดเข้ามาได้อีกแล้วนะแต่ว่าแม่
คนเดียวอีกแล้ว
ไม่ถึงไก่อีกแล้วฮะ
ครับผม
คนเดียว2คนตลอดครับผมใน placement point ที่แบบดีๆของเขา
ครับ
เฮ้ย
แล้วเมกาลอสเห็นนะเอเมชลบุรีกลายเป็นว่าเดเทดยังไม่มีใครสนใจครับ
ครับ
สครีตเห็นมามุมนี้ อุ้ยกลางอกกลางอกครับผม
โอ้ย เอาเมกาลอส
เล่นดีมากนะมีโอกาสโดนดึงตัวนะฤดูกาลหน้าเมการอส
เฮ้ยวิ่งกลางลานมีคนวิ่งกลางลานฮะ
เป็นไปได้นะโดยการเล่นแบบนี้โอ้แล้ว
ใช่ครับ
คูณ15เมื่อสักครู่ฮะ
เห็นแล้วครับคูณ3ไม่ยิง ตัวใกล้อย่าง Julio อยู่ที่หิน
ครับ
โอ้แต่เอาจริงคูณ 15ในวงนี้เล่นลำบากเหมือนกันนะ
วงเดย์ครับ วงที่ 8 ใช่
มัน
มันไกลไป
ไกลจัด
ไกลไป
ดึงออกเลยคูณ8
ครับผมแล้ว
เฮ้ย
จัดโมเมนต์เรียบร้อยเวโรนิก้าโดนฉกไป1ครับผม
เอาแล้วดิ
โอ้แล้วเขาได้ยินเสียงไหมครับโอ้ย
ไม่เราได้ยินแล้วเดินใส่เลย
นี่คือตัวฟรีของคาเบะเลยนะครับ
ใช่ครับ คือเขารู้ตำแหน่งของจัดโมเมนต์แน่นอนครับตรงนี้จูริโอโอ้โหแต่ว่าเจ็บหนักครับเจ็บหนักแล้วเข้ามาติดหินตรงนี้ยังไงเอ่ยนูรินโปะแฟดไปก่อนจัสโมเมนต์ไม่น่ารอดแล้ว
ไม่ขาด
เรียบร้อยฮะ Julio ไปได้ ZMTY ครับแล้วสเปรย์ข้ามไปตรงนี้ Julio โอ้โห
เก็บ 2
3ความมั่นใจมา
เมการอส
3ไหม มีเนินบังอยู่
ยังไงครับ Julio โอ้ทั้งบูทั้งบุญได้
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
หมดเลยนะตรงนี้
Julio อีกหนึ่ง จู
เก็บงาน
ตูริโอเก็บ
ริโอ
เรียบร้อยโอ้
3
triple kill ครับผม
และดูฮะลงนานไปได้ท่านปูชิวเหมือนกันครับกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆครับผมจัดโมเมนต์ยังอยู่นะตรงนี้สำหรับ Purple Mood เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาเข้ามา
ครับ
top 4 อีกแล้ว
โอ้
Purple Mood
แต่เหลือคนเดียวอีกแล้วเหลือ2คนอีกแล้ว
โห
ใช่ครับ
ตลอด นะครับผม MSC กำลังคว้าไก่เกมนี้นะท่านผู้ชมครับ
หน้าเดิมเหรอ เดเทชาร์เปอร์เมชลบุรีอีกแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิครับผม
น่าสิครับ
โอ้แต่ว่าถ้าเดทเทแชมป์นี้คือแซงแล้วนะอันดับที่1แล้วครับ
ใช่ครับแล้วสเปนไปโอ้ยมีติดมาแต่ว่าโดนสวนไปเจ็บหนักครับจัสโมเมนต์ แฟลตยังไงเอ่ยนูรินปั๊มยาไปก่อนครับ
เห็นขา
เคาะทีละหนึ่ง
โอ้ดูคอดิ
อุ้ยเอาด้านหลังบอกเบา
แม่
ด้านหลังบอกเบาครับลงนานบอกขอเล่นด้วยฮะตรงนี้แฟลตไล่ขอบมา
ผมว่า MSC ว่ะ
น่าจะนะตรงนี้
MSC เปอร์เซ็นต์สูงสุดครับ
ครับผม
โดยตัวผู้เล่นเยอะกว่าด้วยนะ
ผมให้ 100% เลย
โอ้ยความมั่นใจนี้ ความมั่นใจน
control พื้นที่แล้วด้วยนะครับ
ี้ ใช่ครับ
คุณอาร์ต ยากครับ
เสร็จสโมกปิดทางด้านบนไว้ก่อนครับเดเทดครับผม
อู้ลงนั่น MK14 Red Dot เหลือเชื่อมี M4 ใช้ MK14 แต่มัน full auto ได้
กดออโต้
นี่ไง
แต่ลืมเปลี่ยนเป็น
นี่ไง
full auto หรือเปล่าฮะลงนัน
ไม่เป็นไรน้องนิ้วไวครับตรงนี้แล้วแฟดค่อยๆกระชับพื้นที่มาแวะปากก่อนหนึ่งทีครับผมจัสโมเมนต์ก็ยังเล่นอยู่ในสโมกอยู่ฮะ
เปลี่ยนแล้วไปแล้ว
โอ้โหไม่มีใครผีผามเลยและนี่ไง Julio
เรียบร้อย
4-2
4 kill ติดของ Julio ครับและดูฮะเข้ามากระชับพื้นที่ของเดเทเรื่อยๆแบบนี้สองคนของเดเทจะต้านไหวหรือเปล่าแต่นะตรงนี้ตรงกลางขึ้นมาแล้วเป็นเจ้าแมน ล้อหลอกอยู่ครับผมแล้วจูริโอ
เรียบ
Julio ใหญ่จู
จูริ
จูริโ
ริโ
โ
อหมด
อ
อ
เลย
MS ชลบุรี
เป็นชลบุรี
โอ
โอ้้
ย
ย ทั้งวง Julio คนเดียว
เอา
เฮ้ย
หมดเลย
เฮ้ย
โอ้
ของดีพระนครเลยครับ Julio
โอ้โห
โคตรสุด
สุดจริง โอ้แล้วช็อตเมื่อกี้รู้เลยว่าตะโกนลั่นทุ่งแล้ว Julio
เนี่ย
เบ่งพลังเลย